ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านโปรดทราบ เรามี item พิเศษมาเสนอขายให้กับพวกคุณค่ะ รับรองเลยนะคะว่า item นี้เนี่ยมันดีมาก มีร้อยให้ร้อย มีล้านให้ล้านกันเลยทีเดียว
มาค่ะ หนูพร้อม F ค่ะ
และ item พิเศษที่จะมาเสนอขายในวันนี้ก็คือ
หม้อแรงดัน100,000และ นี่เลย เส้นสำเร็จรูป หม้ออัดแรงดันอย่างดีที่จะทำให้เนื้อวัวของคุณนุ่มในช่วงเวลาพริบตาเดียวแล้วเส้นก็ซอยเหนียวนุ่มหนึบหนับ ไม่ต้องเสียเวลาทำเองถ้าอยากได้จ่ายมาอย่างละ4 เหรียญ
ต้องเอาทั้ง2อย่างป่ะคะ
2 อย่างก็แค่8 เหรียญ
เอาหมดเลย
โอ้โห
หมดหน้าตักเราก็ต้องเอาเราต้องรอดให้ได้ก่อนในเทปนี้
เอา2อย่าง 80,000 ค่ะ
เอาอย่างเดียวครับ
เอาเส้นค่ะ มีเส้นจ้ะ F ค่ะเชฟ
ไม่เอาหม้อแรงดันเหรอ
ไม่เอาค่ะไม่สน
เอาเส้น4 เหรียญไปเลยครับออโต้
ขอบคุณครับค่ะเส้น4 เหรียญค่ะ ขอบคุณค่ะ
หม้อแรงดันไม่เอาเหรอ
ไม่เอาค่ะ
ถ้างั้นแล้วเช็ดลดให้เหลือ2 เหรียญหม้อแรงดัน
เอาค่ะเอาค่ะ2 เหรียญ เชฟจารึกรู้จัก Super Sale ไหมคะ
ทำไมทำอย่างเงี้ย
2 เหรียญคืออะไรอะเชฟเอียน โอ้โหตายแล้ว
เอามาทำไมเนี่ย จะใส่ฟอยล์ทำไมเนี่ย
ไม่เหวี่ยงดิ
เนี่ยกะปิเกือบ10ห่อจะใส่มาทำไม
ตอนนี้รัฐเหลืออยู่ 14 เหรียญ คุณโหน่งเหลือ 14 เหรียญ คุณออตโต้เหลือ 10 เหรียญ บุ๊กโกะเหลือ 9 เหรียญค่ะ
ตายแล้วไม่น้อยจังเลยอะ
และเชฟจารึกเหลือ 2 เหรียญค่ะ สู้ชีวิตจริง
ๆมีอะไรแย่กว่านี้อีกเหรอ
อะไรอีก
ผู้เข้าแข่งขันทุกท่านโปรดทราบเรามี item พิเศษมาเสนอขายกับพวกคุณค่ะ Item นั้นก็คือ
อะไรคะ
พาร์มาซานชีส เอาไปให้คุณเพิ่มความอร่อย
เหลือเหรียญเดียว
ถุงละ2 เหรียญครับ
ไว้ไม่พอหรอกค่ะ
ตังเหลือค่ะ
มารับเลยครับรัฐ
ขอบคุณค่ะ การมีชีสเนี่ยมันจะทำให้ริซอตโต้เราอ่ะมีความเป็นริซอตโต้มากขึ้น
ผู้กองครับ
เหลือเหรียญเดียวค่ะเชฟ
อยากได้ไหมครับ
อยากได้ค่ะ
Super Sale อีกปะ
เชฟขายให้ครึ่งถุงไหมครับ
กี่บาทคะ
ก็1 เหรียญไงครับ
เหรียญหนึ่งเอา
ได้ครับ
คือมันไม่มีสิทธิ์จะเลือกอ่ะเหมือนมันอยู่ปากเหวแล้วมีคนยื่นไม้มาเพื่อจะช่วยเราอ่ะ นี่คือครึ่งเหรอคะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากครับที่อุดหนุน
ได้แค่ครึ่งถ้วยฉันรู้สึกเชฟลวงนะเนี่ย
Heliconia H Group.